สวัสดีค่ะ กนกวรรณมงคลลาภกิจนะคะ จอยค่ะ หรือว่า Joy Rules Makeup ค่ะ ตอนนี้นะคะเป็น Freelance Makeup Artist ค่ะ แต่ก่อนนะคะเคยเป็นสถาปนิกค่ะ ภูมิสถาปนิก แล้วก็ทำงานมาประมาณ 4 ปีแล้วค่ะ แต่ว่าเหมือนมันยังเป็นงานที่ยังไม่ใช่อะค่ะ ยังไม่โดนใจ เพราะว่าเรายังไม่มีความสุขกับมันมากนัก ก็เลยอยากจะมาลองเรียนแต่งหน้าดูค่ะ เพราะว่าเคยมีความสนใจด้านการแต่งหน้ามาก่อนหน้านี้ ก็ตอนก่อนหน้านี้ค่ะ ก็คือดู YouTube บ้างหรือว่าอะไรอย่างงี้บ้างทำบล็อกของตัวเองบ้างนะคะ แต่ว่า เหมือนมีความรู้ที่ยังไม่แม่นพอ และคิดว่าถ้าเราจะเป็นบล็อกเกอร์ไปสอนคนอื่นนั้นเนี่ย ถ้าความรู้ไม่แน่นเนี่ย เราจะไปสอนได้ยังไงค่ะ การเรียนการสอนของที่นี่นะคะ นอกจากจะได้ความรู้ที่ แน่นแล้วก็มีทุกอย่างไม่ว่าเป็นความรู้ประสบการณ์ หรือว่า ทฤษฎีต่างๆเนี่ยค่อนข้างเป๊ะอยู่แล้ว แต่สิ่งที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ ก็คือเราจริงจังแต่เราก็ยังสนุกได้ค่ะ ทางด้านปฏิบัติเนี่ยเราไม่ได้ทำกันแค่ในห้องเรียนนะคะ เรายังสามารถไปทำงานภาคสนามได้ด้วย แล้วก็อาจารย์เนี่ยได้ให้โอกาสดีๆนะคะ ที่ ไม่รู้ว่าจะหาเองได้หรือเปล่า แต่ที่เนี่ยมีให้นะคะ เพื่อให้เราเนี่ยได้ลองฝึกมือแล้วก็รู้ถึงว่าถ้าปฏิบัติจริงแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ ที่ไปทำงานกับโรงเรียนแล้วนะคะ ก็จะมีเป็น personal training นะคะ คือสอนแต่งหน้าสำหรับบุคคลทั่วไปค่ะ แล้วก็มี งานประกวดต่างๆนะคะ แล้วก็งาน runway fashion show ค่ะ แล้วก็มีงานกองถ่ายค่ะ สำหรับ portfolio นะคะ ได้ portfolio มากมายค่ะ แต่ portfolio นั้นเนี่ยก็ไม่ใช่จบอยู่แค่ว่าภาพสวย หรือว่าภาพนั้นเนี่ยดูดีแค่ไหน จะไม่สามารถบอกได้ว่าภาพสวยๆแบบนี้คือ makeup ดีหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้นะคะ มันจะไม่ขึ้นอยู่กับการ retouch ค่ะ แต่ว่าที่เนี่ยจะสอนถึงการแต่งหน้าเทคนิคต่างๆเลยนะคะ ที่ทำให้งานเนี่ยออกมาสมบูรณ์ ไม่ใช่เพียงแค่รูปหนึ่งรูปนะคะ ประสบการณ์ที่ได้รับจากที่นี่นะคะ ก็ไม่ใช่เพียงแค่การแต่งหน้านะคะ มันเป็นหน้าที่แล้วก็ความรับผิดชอบค่ะของอาชีพนี้นะคะ เพราะว่าอย่างที่เคยเห็นมาก่อนนะคะว่าแบบเหมือนออกไปทำงานประสบการณ์จริง แต่ว่า ไม่รู้ว่าต้องทำตัวยังไง หรือว่าไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาชีพนี้ต้องทำอะไรบ้าง เพียงแค่แต่งหน้าหรือเปล่า มันไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่เพียงแค่แต่งหน้านะคะ เราจะต้องไปดูแลนักแสดง แล้วก็ให้ความละเอียดดูทุก detail ในการแต่งหน้านะคะ แล้วก็การ touch up ทุกครั้งนะคะ มันเป็นหนึ่งในงานเราไม่ใช่เพียงแค่แต่งหน้าเสร็จแล้วก็จบค่ะ ที่นี่คือจะสอนไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าหรือว่าเบื้องหลังที่เราต้องทำค่ะ ที่นี่มีได้ความละเอียดเยอะมาก คือดูทุก detail จริงๆค่ะ ถ้า ถ้าทุกคนแบบมาเรียนแล้วเหมือนไม่รู้ว่าถ้าไปทำงานจริงแล้วจะเป็นยังไง แต่ที่เนี่ยให้ทั้งประสบการณ์ทั้งการเรียนแล้วก็งานจริงค่ะ ความรู้สึกถึงคุณครูนะคะ คือที่นี่นะคะคุณครูเนี่ยไม่ใช่เป็นเพียงแค่คุณครูค่ะ คือคุณครูเนี่ยให้ทั้งความรักความอบอุ่น แล้วก็ให้ทั้งความรู้นะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าคุณครูที่อื่นจะเหมือนที่นี่หรือเปล่า แต่ที่นี่เนี่ยแบบไม่ใช่แค่เรื่องเรียนชีวิตทุกอย่างสามารถปรึกษาคุณครูได้ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะคะ ก็เพื่อนที่เนี่ยดีมากค่ะ เป็นสังคมที่ดีมากสังคมหนึ่งที่จอยถือว่ารู้สึกโชคดีมากค่ะ ที่ได้มาเจอเพื่อนๆที่นี่ค่ะ อยากจะฝากถึงเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะ ที่อยากจะเรียนแต่งหน้า ถ้าน้องๆเพื่อนๆเนี่ยยังหาตัวเองไม่เจอ ไม่รู้ว่าตัวเองอยากจะทำอะไร แล้วก็บางคนอาจจะแบบทำอาชีพที่เรียนจบมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ยังแบบไม่พอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนความสุขมันไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวเงินนะคะ ว่าเราได้เงินเท่าไหร่หรืออะไรยังไง แต่คือเรามีความสุขกับการทำงานนั้นหรือเปล่า คือ makeup เนี่ยเป็น makeup artist ไม่ใช่ว่าเป็นแค่งานงานหนึ่งนะคะ แต่ว่า Makeup Artist เนี่ยก็คือเป็นไลฟ์สไตล์ของคนค่ะ อย่างเช่น อาชีพนี้นะคะไม่ใช่เป็นเพียงแค่อาชีพค่ะ แต่ว่ามันเป็นเหมือนไลฟ์สไตล์ค่ะที่ เพื่อนๆเนี่ยจะต้อง ค้นคว้าหาความรู้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็สั่งสมประสบการณ์ค่ะ น้องๆคนไหนที่อยากจะมีอนาคตที่แบบมีความสุข แล้วก็ทำงานทุกวันและรู้สึกเหมือนไม่ได้ทำงานนะคะ ก็อยากจะให้น้องๆลองค้นหาตัวเองนะคะ แล้วก็ลองเข้ามาเรียนที่ Makeup Art and Technique School นะคะ น้องๆก็จะได้อะไรมากกว่าที่เป็นเพียงแค่อาชีพค่ะ